หนูก็ยินดีนะคะที่ได้ รับรายงานว่า โครงการก็ ก้าวหน้าไป เพราะว่าหนู ไม่ได้เป็นทหารแต่ว่า หนูทราบว่า ทหารต้อง แข็งแกร่งมากเพื่อปกป้อง ประเทศชาติ หนูเป็น คนใน ชาติไทย เพราะฉะนั้นหนู ก็อยากจะ สนับสนุน การทำการ ของ ทหาร อย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับเงินพระราชทานที่ได้จากการระดมทุนผ่านกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์แก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกรวมเป็นจำนวนเงิน 121,089,300 บาท ร่วมสมทบทุนกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์สามารถบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 229-3-03266-6 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี 229-4-29977-7 หรือสแกน QR Code ผ่านระบบ e-donation ทั้งนี้เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage กองทุนหทัยทิพย์ Line Official @หทัยทิพย์ฟันหรือสำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้น 1 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โทรศัพท์หมายเลข 02 553 8616-19 ในวันและเวลาทำการ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน วันนี้เวลา 9:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนซึ่งสิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 สิริชนสา 78 ปี ณ ศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนประสูติเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2490 เป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการกับหม่อมอุบลยุคนณอยุธยาเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศและเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเริ่มรับราชการทหารยศร้อยตรีณศูนย์สงครามพิเศษหน่วยกองรบที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์จังหวัดลพบุรี ต่อมาทรงเป็นนายทหารประจำพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกองทหารมหาดเล็ก ราชองครักษ์พิเศษรักษาพระองค์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมพระนราธิวาสราชนครินทร์บดินทรเชษฐภคินีและผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมราชองครักษ์ ที่สำคัญได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นราชองครักษ์พิเศษในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปฏิบัติหน้าที่สนองเบื้องพระยุคลบาท พระราชวงศ์เสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา 6:43 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ธรรมเนียมการบำเพ็ญกุศลแก่ผู้ล่วงลับในวาระ7วัน15วัน50วันและ100วันมิได้เป็นเพียงขนบธรรมเนียมทางศาสนาเท่านั้นหากยังเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับผู้ล่วงลับเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูความระลึกถึงและความเชื่อในอำนาจแห่งบุญกุศลที่เกื้อหนุนดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี เวลา 18:50 น.พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การสวดพระอภิธรรมจะนำเอาพระอภิธรรมปิฎกมาสวดเพราะคำสอนในนั้นล้วนเป็นคำสอนเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้เสียชีวิต เมื่อเวลา 10:46 น.พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนและประโคมย่ำยามกำหนด100วัน และเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในเวลา 17 นาฬิกาซึ่งมีการประโคมย่ำยามทุก3ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตรวมถึงสุขอนามัยขั้นพื้นฐานและการโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาส วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ไปมอบแก่สถานสงเคราะห์ 2 แห่งดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาวาเอกสุพัฒน์แก้วพาเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กชายเด็กหญิงเจ้าหน้าที่รวม 321 คนที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตจังหวัดปทุมธานีซึ่งสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีที่ประสบปัญหาทางสังคมตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 ครอบครัวยากจนบิดามารดาต้องโทษหรือแยกทางกันเด็กเร่ร่อนพลัดหลงเด็กที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบากและตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กตลอด 24 ชั่วโมงจัดสวัสดิการที่จำเป็นสำหรับเด็กครบทุกด้านเพื่อให้เติบโตอย่างมีความสุขมีพัฒนาการตามวัยและกลับคืนสู่สังคมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาวาโทวิจิตรวันโนทยานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ใช้บริการรวมถึงเจ้าหน้าที่รวม 636 คนที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงจังหวัดปทุมธานี จัดตั้งขึ้นตามโครงการสงเคราะห์คนไข้โรคจิตทุเลาหญิงเพื่อให้การสงเคราะห์คนไข้โรคทุเลาหญิงที่ผ่านการบำบัดรักษาจากโรงพยาบาลด้านจิตเวช ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีโกวิทปัญญาตรง1บ้านแสมไทยตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี190ถุงมอบให้แก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กในพื้นที่โครงการ จากนั้นรับฟังการดำเนินงานอาทิแผนการอนุรักษ์และคุ้มครองพื้นที่โครงการระยะ 8 ปี พ.ศ. 2569 ถึง 2576 การถอดบทเรียนไฟป่าและผลการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นซึ่งปีงบประมาณ 2568 ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบที่ทำการปรับปรุงระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนเพื่อลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกหญ้าแฝกและทำฝายต้นน้ำแบบกึ่งถาวรและแบบคอกหมู ในปี 2569 สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณให้แก่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นเพื่อใช้ดำเนินงานสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไป ช่วงบ่ายไปที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 345 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด เชิญถุงพระราชทานมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง 45 ถุง ได้แก่เจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 345 บ้านท่าคำกลาง และทหารพรานฐานปฏิบัติการบ้านท่าล้อ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานและรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง องคมนตรีตรวจเยี่ยมงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นวันที่ 2 พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นวันที่ 2 องคมนตรีได้ร่วมหารือด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมกับคณะผู้บริหาร พร้อมบรรยายพิเศษให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า 350 คน เพื่อยกระดับ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 เพื่อสร้างความตระหนักรู้และเสริมความร่วมมือตลอดจนความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏอันหมายถึงคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน สร้างความสมดุลด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ด้วยการศึกษา และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงาน รวมทั้งระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน เพื่อกระตุ้นเตือนและให้กำลังใจในการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาและชุมชนในท้องถิ่นต่อไป คณะบุคคลและประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ตลอดทั้งวันมีประชาชนนักเรียนและคณะบุคคลเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม